วันนี้ณที่ว่าการอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะที่ปรึกษากิตติมศักดิ์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีนายชุมพิษ เดชะรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นายอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและรายงานการเกิดเหตุอุทกภัย โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยพิบัติให้หน่วยงานที่รับผิดชอบและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประสานความร่วมมือเพื่อให้การช่วยเหลือราษฎรเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ จากนั้นองคมนตรีมอบสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน 37 ชุดแก่เด็กและผู้ปกครองที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอชุมแสง ต่อจากนั้นองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 2,535 ถุงมอบให้แก่รองผู้ราชการจังหวัดนครสวรรค์นายอำเภอและตัวแทนราษฎรในพื้นที่เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเชิญไปแจกจ่ายแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ต่อไป ในการนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ ต่อจากนั้นองคมนตรีและคณะลงพื้นที่ตำบลพิกุลทองอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์เชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ผู้สูงอายุและประชาชนกลุ่มเปราะบางที่ประสบอุทกภัยจำนวน 3 ครอบครัว จังหวัดนครสวรรค์ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยตั้งแต่วันที่ 14 สิงหาคม 2568 ถึงปัจจุบัน เนื่องจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนตกสะสมต่อเนื่องติดต่อกันจากอิทธิพลพายุวิภา คาจิกิ หนองฟ้า และรากาซา ที่แผ่ปกคลุม ประกอบกับน้ำจากแม่น้ำยม แม่น้ำน่าน และแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านพื้นที่ ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ลุ่ม ส่งผลให้เกิดน้ำไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง เข้าท่วมบ้านเรือนราษฎร ถนน สะพาน สิ่งสาธารณประโยชน์ และพื้นที่การเกษตรใน 5 อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอชุมแสง อำเภอเมืองนครสวรรค์ อำเภอโกรกพระ อำเภอพยุหคีรี และอำเภอไผ่สาลี รวม 21 ตำบล 147 หมู่บ้าน บ้านเรือนราษฎรได้รับผลกระทบ 3,457 หลังคาเรือน ทั้งนี้ทางจังหวัดนครสวรรค์ได้บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สนับสนุนการปฏิบัติงานในพื้นที่ประสบภัยได้แก่ เครื่องสูบน้ำ รถแบ็คโฮ เรือท้องแบน และกระสอบทราย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น แล้วเร่งสำรวจความเสียหาย เพื่อซ่อมแซมปรับปรุง เพื่อให้ราษฎรสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขโดยเร็ว